โอ้โห ดัมเพจครับ แต่อยู่ไม่ได้แล้วครับ กลับบ้านครับผม อยู่ต่อโดน shutdown แน่ครับผม โอ้โห ได้โล่กัปตันอเมริกามาแล้วครับ จะถึกขึ้นอีกครับ เพื่อนไล่ล่อหลอกกันมาครับ ไม่มีอะไรครับผม โอ้โห ด้านบนครับ อ้าว ศัตรูยอมแพ้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ก็ชนะไปครับผม เข้ามาทีหลังครับ ผ่านไปเกมผ่านไปกี่นาทีไม่รู้อะ เกือบห้านาทีแล้วมั้ง เข้ามาผมเลเวลสามอะ เอ็ม วี พี ครับ เป็น ตัว carry หรือเปล่าครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไร เดี๋ยวต้องออกไปดูครับ ค่าหกได้ศูนย์ assist สิบสามนะครับ ชื่อวิชั่นเหรอ ใช่ไหม ชื่อวิชั่น ของผมนะครับ ได้ ค่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็ฆ่าไปสามตัวรวดนะครับ ก็คือได้ triple kill ไปนะครับ ได้คะแนนไป สิบเอ็ดจุดสาม คะแนน อืม โอเค มาฆ่ารัวๆตอนช่วงท้ายๆเนี่ยแหละ ช่วงต้นนี่คือฆ่าไม่ได้เลยนะครับ พยายามจะลาดเพื่อนด้วยนะครับ สกอร์รวม ยี่สิบเจ็ดต่อหก นะครับผม ไม่น่าจะบอทนะฝ่ายตรงข้าม เพราะว่ามีการกดขอยอมแพ้นะ น่าจะเป็นคนเล่นนะครับ ก็ อืม ทำ damage ไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผม แล้วก็ เอ่อ รับ damage ไป สิบสี่จุดสาม ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่า รับ damage ไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ อืม โอเค ครับผม ก็เดี๋ยวจะพยายาม cast เกม Marvel Super War ให้มากขึ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูปัญหาก่อน ช่วงต้นเกมผมเข้าเกมแล้วมันโหลดนานมาก แล้วโดน เอ เอฟ เค หักคะแนนไปด้วยครับ เล่นมาสามตาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมกลับมาเล่นใหม่เนี่ย เป็นตลอดครับ เน็ตผมก็โอเคนะ อืม เกมอื่นก็เล่นได้ปกติ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าทำไม Marvel ถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต้องไปแก้ปัญหากันก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ